สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วิธีการย้ายต้นไม้ลงกระถางปลูกแบบให้รากเนี่ยกระทบกระเทือนน้อยที่สุด มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือต้นเอบิลนะครับที่ผมเพาะเอาไว้มันโตขึ้นผมจะขยายลงกระถางนี้ครับ หลายท่านพบปัญหาเวลาเราย้ายต้นไม้ลงกระถาง รากเขากระทบกระเทือนทำให้ต้นไม้เนี่ยบางทีไม่โตแล้วก็บางทีตายไปเลย ผมใช้ผ้าอุดตรงที่เป็นรูของกระถางก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมใช้ดินปลูกรองเอาไว้เรียกว่ารองพื้นก่อน ผมก็เอาต้นไม้ที่เราจะปลูกโดยเฉพาะเนี่ยต้นเอบิลนะครับที่ผมจะปลูกเอาไปวางไว้ในกระถางเลย หลังจากนั้นผมเอาดินปลูกครับใส่ลงไปในกระถาง ดินปลูกที่ผมใช้ปลูกเนี่ยผมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผสมก็มีดิน2ส่วน แกลบดำ1ส่วน แกลบดิบ1ส่วน แล้วก็ถ่านบดอีก1ส่วนครับ หลังจากนั้นผมก็กดดินข้างๆเนี่ยให้มันแน่นนะครับ ผมดึงถุงเพาะต้นเอบิลขึ้นมา มันจะเป็นหลุมแบบนี้เลยครับ ผมได้หลุมในกระถางปลูกเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ผมก็จะแกะถุงเพาะเนี่ยออกจากต้นเอบิลนะครับ โดยใช้ความพยายามที่จะแกะให้เบาที่สุดครับ ผมกลัวว่ารากมันจะกระทบกระเทือนครับ เพราะว่าต้นเอบิลเนี่ยกว่าที่จะได้มาแต่ละต้นโอ้โห สุดยอดเลยครับ ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปชมย้อนหลังได้นะครับ วิธีการเพาะต้นเอบิลแล้วก็ไปดูว่าต้นเอบิลเนี่ยมันมาจากไหน หลังจากนี้ผมก็ค่อยๆหย่อนต้นเอบิลลงไปในหลุมในกระถางที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนี้ผมก็เอาดินปลูกมาโรยไว้รอบๆ เพื่อที่จะกบรอยตะเข็บนะครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็ใช้ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้าน ที่มีไนโตรเจนสูง 3.89% และเนื่องจากไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารหลักที่ทำให้ต้นไม้โตเร็วงามไวใบสวย เหมาะสำหรับการบำรุงพืชที่ปลูกใหม่ครับ ผมยังผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาเข้าไปด้วย เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับ โดยเฉพาะพวกโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยเราสมควรที่จะใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านขนาดบรรจุ 1 กิโลกรัมราคา 50 บาท ท่านสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้าน หรือพิมพ์คำว่าสนใจที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ นี่ก็เป็นวิธีการย้ายต้นไม้ลงกระถางปลูก โดยที่ให้รากเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดนั่นเองล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ